5 เทคนิคการตั้งค่า YouTube Music ที่ควรรู้ เชื่อว่าหลายคนรู้จักในส่วนของ YouTube Premium และก็ YouTube Music อยู่แล้วใช่ไหมครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นผู้ให้บริการในส่วนของทั้ง Streaming ในส่วนของวิดีโอและ Music ใช่ไหมครับ แต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าจริงๆ เจ้า YouTube Music เนี่ยเขามีการตั้งค่าที่จะช่วยในการใช้งานให้สะดวกสบายมากขึ้นครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำ 5 เทคนิคในการตั้งค่าครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเทคนิคต่างๆของผมนั้นเป็นอะไรกันบ้างครับ หัวข้อแรกก็คือการตั้งค่าคุณภาพเสียงครับ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเจ้า YouTube Music เนี่ยมันสามารถตั้งค่าคุณภาพเสียงได้ด้วย ซึ่งวิธีการตั้งนั้นไม่ยากครับ ก็เข้ามาที่หัวข้อรูปโปรไฟล์แล้วครับ จากนั้นเข้ามาที่หัวข้อการตั้งค่าครับ เข้ามาที่หัวข้อการเล่นครับ แล้วก็ข้อจำกัดหัวข้อนี้เลยในการตั้งค่าคุณภาพเสียงนะครับ คุณเข้าไปตั้งคุณภาพเสียงได้ ซึ่งแยกไป 2 อันครับ อันดับแรกก็คือเครือข่ายบนมือถือครับ หมายความว่าเราใช้บน 4G เนี่ย เราต้องการให้คุณภาพเสียงเป็นแบบไหน เพราะถ้าเราตั้งค่าคุณภาพเสียงสูงเนี่ย มันก็จะกินในส่วนของ bandwidth อินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ ในส่วนอีกอันก็คือคุณภาพเสียงในระบบ Wi-Fi ก็คือใช้งานที่บ้านอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เรามาดูกันครับว่ามันมีการตั้งค่ากี่ระดับครับ กดเข้าไปครับ ในส่วนของหัวข้อคุณภาพเสียงมือถือนะครับ มีสูงปกติต่ำสูงเสมอ งงเหมือนกันว่าคำว่าสูงเสมอคืออะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปกติของผมก็คือตั้งค่าไว้ที่สูงครับ คุณภาพเสียงสูงนะครับ Wi-Fi เนี่ยเราก็ตั้งไปที่สูงครับ แต่สิ่งสำคัญอย่าลืมนะครับว่าถ้าเราตั้งค่าคุณภาพเสียงที่สูง มันก็จะกิน bandwidth อินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็ต้องดูก่อนว่าแพ็กเกจที่เราใช้งานเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่านะครับ หัวข้อที่2นะครับก็คือการตั้งค่าการเล่นครับ หัวข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับ เพราะเป็นหัวข้อที่จะช่วยในการประหยัดการใช้งานในส่วนของอินเทอร์เน็ตของเราด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คืออยู่ที่หัวข้อแสดงภาพขนาดย่อแบบเคลื่อนไหวครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับ เวลาคุณเปิดแอปในส่วนของ YouTube Music นะครับ มันจะมีภาพแล้วก็มีมิวสิกวิดีโอด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะครับ ภาพประกอบตรงนี้นะครับ ก็คือแสดงภาพขนาดย่อแบบเคลื่อนไหวเนี่ยกดเข้าไปครับ ถ้าเราต้องการประหยัด bandwidth อินเทอร์เน็ตและเราเน้นฟังเพลงอย่างเดียวให้กดไปเลยครับว่าไม่เลย พอกดไม่เลยเนี่ยก็จะมีภาพในส่วนนี้ก็ช่วยประหยัด bandwidth อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณต้องการใช้งานก็กดตลอดเวลา หรือจะเลือกเป็นแบบ Wi-Fi เท่านั้นก็ได้ครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้ครับ อีกอันนึงครับที่ควรจะต้องตั้งค่าไว้ด้วยเหมือนกันครับ โหมดการเล่น music ครับ ก็คือถ้าคุณไม่ต้องการให้เล่นมิวสิกวิดีโอนะครับ ไปเลือกเลยครับ ไม่ต้องเล่นมิวสิกวิดีโอครับ อันนี้ก็ช่วยประหยัดในส่วนการใช้งานอินเทอร์เน็ตด้วยครับนี่แหละครับหัวข้อในการตั้งค่าการเล่นครับ มาต่อที่หัวข้อที่3ครับ ซึ่งเป็นหัวข้อที่ผมก็ใช้อยู่นะครับ และผมว่ามีประโยชน์มากก็คือการตั้งค่าการดาวน์โหลดครับ กดย้อนกลับไปที่หัวข้อการตั้งค่าครับ ก็จะมีหัวข้อดาวน์โหลดและพื้นที่เก็บข้อมูลครับ กดเข้าไปเลยครับ อันนี้คุณจะเห็นว่ามีพื้นที่เก็บข้อมูลในส่วนของเครื่องของคุณอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วอีกอันนึงที่เราต้องรู้เลยครับ ดาวน์โหลดผ่าน Wi-Fi เท่านั้น อันนี้ผมเปิดไว้ เพราะบางครั้งเนี่ยเราไปเผลอดาวน์โหลดในส่วนของการใช้งานบน 4G ก็กลายเป็นว่าเราก็เสียอินเทอร์เน็ตไปโดยเปล่าประโยชน์เลย ถ้าเกิดเราไม่ต้องการ แต่ถ้าต้องการแล้วก็ปิดตรงนี้ก็สามารถดาวน์โหลดตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi ไม่ว่าจะเป็น 4G นะครับ ต่อมาอีกอันนึงที่ตั้งค่านะครับก็คือคุณภาพเสียงนะครับ เมื่อกี้เหมือนกันเลย คุณสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นเสียงแบบไหน เพราะขนาดจะแตกต่างกัน อีกอันนึงก็คือคุณภาพวิดีโอสำคัญครับ เราเลือกเฉพาะในส่วนของคุณภาพเสียงเนี่ยก็ถือว่าประหยัด bandwidth อินเทอร์เน็ตครับ แต่ถ้าเกิดเราไปเลือกในส่วนของวิดีโอมาด้วยนะครับ ก็สามารถเลือกได้แบบ HD คือ 360p นะครับ หรือ HD นะครับก็คือ 720p แน่นอนครับยิ่งความละเอียดสูงเยอะขึ้นนะครับมันก็จะยิ่งกิน bandwidth อินเทอร์เน็ตของคุณนะครับกินอินเทอร์เน็ตของคุณนะครับก็เลือกให้เหมาะสมนะครับมาต่อที่หัวข้อที่ 4 ครับการแจ้งเตือนอันนี้ก็สำคัญนะครับเผื่อต้องการให้มีการแจ้งเตือนใช่ไหมครับวิธีการตั้งค่าก็คือกดออกไปครับไปที่หัวข้อการตั้งค่าหลักครับก็มาที่หัวข้อการแจ้งเตือนเลยครับซึ่งอันนี้เราสามารถเลือกได้ว่าต้องการให้แจ้งเตือนเพลงใหม่ที่เราชอบฟังนะครับสไตล์เพลงของเรานะครับ AI ก็จะคำนวณว่าเราชอบฟังเพลงสไตล์ไหนนะครับหรือการแจ้งเตือนการอัปโหลดนะครับมีคลิปใหม่ๆนะครับก็สามารถเข้ามาตรงนี้แล้วตั้งค่าได้ครับบางคนอาจจะไม่ชอบก็ปิดได้ครับก็กดไปติ๊กไปครับไม่ต้องการมาแจ้งเตือนฉันนะครับก็สะดวกสบายตรงนี้สามารถตั้งค่าได้ครับมาต่อที่หัวข้อสุดท้ายครับการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวครับก็กดออกไปครับการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวอยู่ที่หน้านี้เหมือนกันครับกดเข้าไปครับเราจะเห็นว่าการตั้งค่าตรงนี้นะครับมันมีตั้งค่าในส่วนของการจัดการประวัติด้วยนะครับเวลาเราฟังเพลงหรือดูวิดีโอแบบไหนนะครับมันจะเก็บ record ไว้แล้วมันก็จะคัดสรรเพลงมาให้เรานะครับซึ่งอันนี้เราสามารถให้มันหยุดประวัติการดูชั่วคราวหมายความว่าไม่ต้องเก็บประวัติฉันนะครับฉันอยากจะฟังเพลงแนวไหนฉันไม่ต้องการให้ใครรู้นะครับอันนี้ก็สามารถได้นะครับหรือการจัดการประวัติการค้นหาตรงนี้กดเข้าไปดูได้ครับพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันสามารถล้างค่าทิ้งได้นะครับก็คือเราต้องการลบหรือเปล่าหรือเราต้องการเก็บไว้นะครับตรงนี้เราสามารถลบโดยอัตโนมัติเห็นไหมฮะลบอัตโนมัติกดตรงนี้กดเข้าไปครับมันก็จะลบของเราทั้งหมดที่เราดูภายใน 3 เดือนที่ผ่านมาหรือ 18 เดือนนะครับเราสามารถกดเข้าไปดูได้ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นความเป็นส่วนตัวที่เราสามารถเลือกได้ครับว่าต้องการให้ YouTube นั้นเก็บ record ตรงนี้ไว้หรือเปล่านะครับเป็นไงกันบ้างครับกับการตั้งค่าในส่วนของ YouTube Music วันนี้นะครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์กับคนที่ใช้งานอยู่นะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง catch5 IT นะครับกดกระดิ่งครับเป็นกำลังใจให้เราและทีมงานนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch5 IT ครับ